สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ช่อง PP BackPack นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัด สุพรรณบุรีอำเภอศรีประจันนะครับกำลังจะเดินทางไปที่จังหวัดนครสวรรค์นะ ตอนนี้เวลา สิบแปดนาฬิกา สามสิบนาทีนะครับ ก็ เหลือระยะทางอีกประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลก็จะถึงจังหวัด นครสวรรค์นะครับ นี่ก็จอดแวะพักรถนะครับ ที่อำเภอศรีประจัน เดี๋ยวจะเดินทางกันต่อนะครับ ส่วนจุดหมายปลายทางจะอยู่ที่ไหนนั้น คอยติดตามชมครับผม แล้วเจอกันครับ ครับ ส่วนระหว่างทางจะเป็นอะไรมีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ พร้อมแล้วลุยเลยครับผมไปแล้ว
ไปกันเลย
ลุย โอเคครับ ตอนนี้เราถึงนครสวรรค์แล้วนะครับ ใช้เวลาในการเดินทาง ห้าชั่วโมงครึ่งนะ เดี๋ยวจะพาไปกินข้าวนะครับ แล้วก็ ไปดูนะฮะว่านครสวรรค์นะครับ มีอะไรกินบ้าง ไป ตอนนี้ก็ถึงตัวเมืองนครสวรรค์แล้วนะครับ เดี๋ยวมันจะเราจะมากินข้าวกันก่อนนะ ตอนนี้อยู่ตลาด ริมน้ำนะครับ เป็นตลาดขาย คล้ายๆโต้รุ่งนะฮะ ขายกลางคืนอยู่ริมน้ำ ก็มีหลายร้านนะครับ เลือกตามได้เลย
ไม่มีเหรอ
อ่ะเราก็เลือกร้านมาหนึ่งร้านนะครับเป็น อ่าร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยานะครับน้ำตกรสเด็ด ก็เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ เห็นรีวิวว่าชามใหญ่มากนะครับ ก็ตอนนี้เวลา สามทุ่มครึ่งนะฮะ บางร้านก็เก็บไปบ้างแล้วนะครับแต่วันนี้จะมาลองก๋วยเตี๋ยวก่อนแล้ว ถ้ายังไม่อิ่มอาจจะมีหอยทอดต่ออีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าก๋วยเตี๋ยว จะอร่อยแค่ไหนนะครับ อ่ะตอนนี้ก็มาแล้วนะครับก๋วยเตี๋ยวที่ผมสั่งมานะก็อันนี้จะเป็นเส้นมาม่าแล้วก็ วุ้นเส้นนะ ดูขนาดชาม อืม ใหญ่ไม่ใหญ่คิดดูนี่มือผมเห็นไหมนี่ โอเคครับเดี๋ยวลองชิมให้ให้ดูแล้วกันนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง อืมน้ำซุปหอมหวาน หอมหวานนะ โอ้ชามใหญ่มากเลยกินหมดไหมเนี่ย อืมเดี๋ยวลองหมูนะครับว่าหมูมันนุ่มหรือเปล่า อืม อืมหมูนุ่มหมูนุ่ม อืมอืม เดี๋ยวกินก่อนนะหิวมากเดี๋ยวไปอีกร้านนึงวันนี้มีเบิ้ล เจอกันครับ หมดไปหนึ่งจานแล้วนะฮะเมื่อกี้กับก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ ก็ต่อไปนะครับเดินเขาดูของกินต่อนะฮะ ตรงนี้นะครับผมดูรีวิวมาเขาบอกว่านี่ร้านนี้ นี่ครับทีเด็ดเหมือนกันนะแต่ว่าเดี๋ยวผมขอกินของคาวก่อน เมื่อกี้กินก๋วยเตี๋ยวแล้วนะครับ ด้วยความที่หิวเนาะก็เลยยังไม่ได้กินน้ำเปล่า นะครับ กะว่าจะมากินก๋วยเตี๋ยวก่อนอ่ะจะมากินหอยทอดนะหอยทอดนี่ร้านตรงนี้ครับ ไป เดี๋ยวเราเข้าไปลองกันไหนๆก็มาแล้ว ชื่อร้านเจ๊ฮวยหอยทอด บรรยากาศภายในร้านนะครับ เดินเข้ามานึกว่า รีสอร์ทหรือร้านอาหาร <laughs> อันนี้คือร้านหอยทอดนะไม่ใช่ร้านอาหารแบบหรูๆนะเหมือนภัตตาคารแต่ว่าตกแต่งร้านได้แบบหรูหรามากครับผม ก็ เมื่อกี้กินมาแล้วคนละจานก็อันนี้สั่งแบบ หอยทอดธรรมดาดูแล้วกันนะอยากรู้ว่ารสชาติเป็นยังไงนะ ร้านตกแต่งบรรยากาศดีนะครับ เอมาแล้วนะครับที่สั่งไปนะครับหอยทอดนะ หอยทอดเจ๊ฮวย นี่น้ำจิ้มมันมีสองแบบนะครับ น้ำจิ้มจะเป็นแบบอย่างนี้ อันนี้ซอสพริก อันนี้คล้ายๆน้ำจิ้มไก่นะครับ ไม่รู้กินไงแต่ว่าผมกินผสมกันไปสองอย่างเลยนะ ถ้าใครชอบกรอบๆร้านเนี้ยกรอบมาก นะครับกรอบอร่อยหอมมันจะมีกลิ่นไหม้นิดนึงนิดนึงแต่ว่าผมว่ามันมันมันมีความหอมอยู่ ใส่น้ำจิ้มลงไปแล้วก็ ลองคลุกๆนิดหนึ่งนะครับ นี่ครับ อืมกินให้ดูนะ อืม ผมว่าใส่น้ำจิ้มพร้อมกันสองอย่างจะเข้ากว่า แต่แล้วแต่คนชอบนะครับผมชอบน้ำจิ้มสองอย่างมันจะมีความเปรี้ยว ของน้ำจิ้มแล้วก็ความหวานของน้ำจิ้ม ส่วนแป้งน่ะกรอบมาก กรอบสุดๆไปเรามาลองกินกัน อ่าเมื่อกี้กินไปแล้วนะฮะกินของคาวไปแล้ว กินคาวไม่กินหวานสันดานไพร่นะครับก็มากินไอติมกันต่อ นี่ชื่อร้านเปียกไอศครีมนะครับลอดช่องรวมมิตรทับทิมกรอบ อืม สวยงาม ไปเข้าไปลองกินกันครับ
เจนจ้า
ซินเจ้ามาแล้วครับนี่ไอติมเดี๋ยวชิมให้ให้ดูนะ นี่ไอติมกะทิ มีขนุนด้วยแล้วก็มีลอดช่องเอาไอติมเปล่าๆก่อน อืม อร่อย หวานมันหวานน้อยเนาะแล้วก็มันๆนะครับ นี่นี่นี่น้ำ เหมือนเจ๊ปุ๊ที่นครนายกเลย ไม่แพ้กันเลยครับไม่แพ้กันเลยที่ กับเจ๊ปุ๊นครนายก ถ้าใครเคยดูนะจะรู้ว่าผมกินไอติมทุกที่ อืมแนะนำครับมาเลย ใช่ละ สวัสดีเช้าวันแรกของ การเดินทางนะครับวันนี้เรา อยู่ที่นครสวรรค์นะครับ ก็ ตอนนี้อยู่ริมแม่น้ำปิงนะเราก็มาเติมพลังกันก่อนนะครับอยู่ที่ร้านนายเต๋าก๋วยเตี๋ยว เนื้อตุ๋นหมูตุ๋น นะครับก็สั่งมาเกาเหลามาอย่างละหนึ่งชามก็คือจะมีเกาเหลาเนื้อ แล้วก็เกาเหลาหมูนะครับพร้อมข้าวเปล่านะแล้วก็จะมีน้ำจิ้ม น้ำจิ้มมาให้ด้วย นะครับก็ เมื่อกี้ลองชิมแล้วนะครับจริงๆอ่ะมันไม่ต้องปรุงก็ได้ครับแต่ว่าถ้าใครชอบรสชาติจัดจ้านก็ปรุงนะครับที่นี่จะมีเนื้อกับหมูสองอย่างเนาะส่วนราคานี่ครับไม่แพง นี่ แล้วก็อันนี้ อ่ะ โอเคครับเมื่อกี้ลองชิมไปแล้วมันจะมีรสชาติของความหอมของเนื้อเยอะนะครับแล้วก็หมู น้ำของหมูจะมีความหวานนะครับส่วนหมูก็ ยังไม่ได้ชิมนะว่ามันจะนิ่มหรือเปล่าเพราะว่าจริงๆร้านเขาเปิดเก้าโมงแต่เรามาก่อนนะครับก็เดี๋ยวเรา มาลองกินเนาะว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ มันจะเป็นเนื้อเปื่อยนะ ชิมก่อน เนื้อก็นุ่มนะแต่มันอาจจะยังไม่สุดถ้าเรามาช้ากว่านี้มันอาจจะนิ่มกว่านี้ก็ได้ ครับก็เดี๋ยวขอเติมพลังก่อนแล้วเดี๋ยวจะพาไปจุดชมวิวที่นครสวรรค์นะครับวัดคีรีวงศ์ นะครับอยู่ ตรงกลางเมืองเลยครับ นี่ฮะร้านที่เรามากินกันเมื่อกี้นะครับนี่ค่าเสียหายทั้งหมด เท่าไหร่นะ ร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบบาทนะครับสองจานนะครับนายเต่าร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นนะครับจังหวัดนครสวรรค์นะ โอเคครับเดี๋ยวจะเดินทางไปต่อนะฮะจุดชมวิว ในจังหวัดนครสวรรค์ครับผม ตอนนี้นะครับเรากำลังจะไปจุดชมวิวนะครับที่อยู่ กลางตัวเมืองนครสวรรค์นะฮะเมื่อกี้เรากินกันมาแล้วนะฮะเส้นนี้นะครับเป็นเส้นที่มีของกินตลอดทั้งเส้นนะ ผมว่าน่าจะอร่อยทุกร้านนะ อ่ะเดี๋ยวพาเพื่อนๆขับรถชมเมืองนครสวรรค์กันนะครับตามมาเลย ขายยัง ถึงแล้ว เฮ้ย นั่นก็คือวัด คีรีวงศ์อ่ะ ขึ้นทางไหน อ่าเราจะไปที่จุดชมวิว ชันเลยชันชันได้อีกมาซ้อมก่อนนะเพื่อนเพื่อน เราจะซ้อมตรงนี้ก่อนที่เราจะขึ้นเขาจริงๆนะครับอันนี้มันเขาเล็กๆนะก่อนจะขึ้นเขาลูกใหญ่ ไป แต่ต้องระวังนะครับอันตรายนะต้องระวังระวังนะครับอย่าประมาท เกียร์สามนะตอนนี้ถึงไหมถึงไหมเกียร์สาม ยอมอ่ะ จะบอกว่าที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับเพื่อนๆโรงเรียนแม่งเยอะมาก ติดกันแบบโคตรเยอะ แล้วก็วัดก็เยอะเหมือนกันนะครับอาหารการกินก็อร่อยนะครับ อร่อยมากๆผมลองกินไป วันนี้ก็สามร้านแล้ว ถือสี่ร้านนะครับพร้อมร้านไอติมด้วยเว้ยสกอยก็ระวังหน่อยนะสกอย <laughs> อันนี้ซ้อมไปก่อนนะฮะเดี๋ยวเย็นนี้เจอของจริงครับผม
ไม่มีแม่
ขึ้นมาถึงแล้วนะครับที่วัดคีรีวงศ์นะครับตอนนี้เราอยู่ตรงพระจุฬามณีเจดีย์นะครับเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปด้านในนะครับเดี๋ยว ผมจะเข้าไปไหว้พระในนี้ก่อนนะ เดี๋ยวนี้ก็จะมี ที่ให้กราบไหว้นะครับ หลายที่อยู่เหมือนกันนะ นี่บริเวณโดยรอบนะครับ ก่อนที่เราจะเดินทางไกลทุกครั้งนะครับสำหรับผมเองนะจะเข้าวัด เพื่อที่จะไหว้พระก่อนนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับให้เราเดินทางปลอดภัยนะ โอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะครับขอไหว้พระก่อน ก็อันนี้คือด้านในของ พระเจดีย์นะครับ อืมโอเคจักรแลนไปเอามาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระกันนะครับจะได้เดินทางปลอดภัยนะขอให้เดินทางปลอดภัย ไป
นะโมพุทธายะ
ตอนนี้ถึงด้านในแล้วนะครับนี่เรากำลังเดินขึ้นมานะครับที่ ในพระ อุโบสถนะ นี้อยู่ใจกลางจังหวัด นครสวรรค์เลยนะแล้วก็ มีจุดชมวิวครับเดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้กิมลังพาไปนะอ่ะไม่ใช่ฮะจักรแลนจักรแลนไม่ใช่กิมลังแหม
ตามมาเลยจ้า
มีหลายชื่อ อ่านะครับตอนนี้จะเป็นจุด
โอ้โห
ชมวิวนะถือว่าสวยงามมากๆเลยนะครับนี่
แทบจะเห็นทั่วจังหวัดนครสวรรค์เลยนะเนี่ย
นี่ครับ เห็นทั่วเลยเดี๋ยว ลองดูนะครับว่าข้างบนมันจะขึ้นไปได้หรือเปล่านะถ้าขึ้นไปได้เดี๋ยวจะถ่ายวิวที่มันดีกว่านี้ให้นะเผื่อจะมีวิวสวยๆกว่านี้ป่ะเดินตามมาเลยครับ
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
กำลังเดินขึ้นไปด้านบนเจดีย์นะครับคือจะขึ้นไปดูจุดชมวิวกัน
แม่นอยู่ไหนพี่รับ
ขึ้นมาถึงแล้วนะครับด้านบนนะครับ เป็นจุดชมวิวนะครับที่สูงมากๆเลยนะอยู่ข้างใน ตรงนั้นนะครับที่เห็นไกลๆนะ่ะ เป็นแม่น้ำนะครับ ไม่แน่ใจว่าใช่ต้นกำเนิดแม่น้ำเจ้าพระยาหรือเปล่าแต่มันกว้างมากเลยครับเพื่อนๆมองวิวรอบๆหน่อยนะครับตอนนี้หมอกเยอะ เออมันเป็นเป็นเป็นภูเขานะ นี่เป็นด้านบนของเจดีย์ น่าจะสูงที่สุดแล้ว คล้ายๆองค์ปฐมเจดีย์นครปฐมเหมือนกันนะครับเนี่ย เราไปดูด้านข้างกัน นี่ อันนี้คือด้านในตัวเมืองจังหวัดนครปฐมเอ่อจังหวัดนครสวรรค์นะฮะขอไป คร่าวๆก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆ อ่ะโอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ชมวิวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะเดินทางกันต่อนะครับ อีกประมาณ สามร้อย กิโลเมตรนะครับ ไปที่พักของเราในค่ำคืนนี้นะครับ ก็ใช้ระยะเวลาในการเดินทางประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมงนะ ก็เดี๋ยวยิงยาวกันเลยครับ วันนี้นะครับนครสวรรค์ที่มาวันนี้ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ ทั้งของกินแล้วก็ที่เที่ยวนะครับ ที่พักก็โอเคนะครับ คืนละ สี่ร้อย บาท โอละหนอไมเลิฟก็ไปพักกันได้ เดี๋ยวผมจะไปต่อแล้วนะครับ ถือว่าสุดยอดครับนครสวรรค์นะครับ เป็นบุญตาที่ได้มาปากน้ำโพ พบน้องคนโก ผูกโบใส่เสื้อสีไพรไปแล้วครับ เดินทางกันต่อนะ <laughs>